สวัสดีค่ะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะวันนี้จะมาพาเพื่อนๆทำน้ำจิ้มสุกี้เนาะสูตรถ้าจดไม่ทันไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จะแปะไว้ให้ที่คำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากโถปั่นโถปั่นก่อนนะ ถ้าบ้านไหนไม่มีโถปั่นไม่เป็นไรใช้ครกตำก็ได้ อากระเทียมนะคะ แล้วก็รากผักชีล้างให้สะอาดจนเขาเป็นขาวๆเนาะ อ่าแล้วก็พริกนะคะเอ่อสับก่อนก็ดีนะ จะได้ช่วยให้เครื่องเขาไม่ทำงานหนักมากนะคะ แต่แม่เมย์ขี้เกียจเนาะแม่เมย์ก็เลยล้างๆแล้วก็เอามาปั่นเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเต้าหู้ยี้นะคะ เต้าหู้ยี้ก็จะใส่ตัวเต้าหู้ ลงไปสองก้อนนะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำของเต้าหู้ยี้ลงไปด้วยประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้แม่เมย์ก็ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ โอเค ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเต้าหู้ยี้นะ ใส่ไปสักสามก้อนก็ได้ แล้วแต่นะ แต่นี่เมย์ใส่ไปแค่สอง แล้วก็ใส่น้ำไปสองเหมือนกันนะคะ ต่อไปพอเราใส่เต้าหู้ยี้แล้วเนี่ย เราก็จะใส่ในส่วนของกระเทียมเนาะ ก็จะสังเกตว่าใส่ในส่วนที่มันเป็นชิ้นๆน่ะ เป็นตอนๆน่ะ หูจักบอ หูจักบอแบบตอนๆน่ะ เมย์เข้าใจภาษาอีสานนะคะ แต่ว่าเมย์พูดไม่ค่อยเก่งเนาะ ถ้าหากว่าสำเนียงไม่ชัดไม่ว่ากันนะคะ โอเค ในส่วนของกระเทียมนะ ก็จะใส่กระเทียมแบบกระเทียมดองนะคะ กระเทียมดองแล้วก็น้ำกระเทียมดองด้วยนะ ก็น้ำกระเทียมดองประมาณสามช้อน แล้วก็กระเทียมดองประมาณ สี่ห้า หัวเนาะ ในส่วนของตัวกระเทียมดองนะ บางสูตรเขาจะไม่ใส่ที่เป็นตัวกระเทียมลงไป เขาจะใส่แค่น้ำกระเทียมดองอย่างเดียว ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะมีแค่น้ำกระเทียมดองแบบเขามีน้ำกระเทียมดองขายแยกใช่ไหม ถ้ามีแค่น้ำกระเทียมดองใช้แค่น้ำกระเทียมดองอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องใช้ใช้แบบตัวเนื้อมันก็ได้นะ โอเค อันเนี้ยปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เอามาใส่หม้อ ใส่หม้อที่เราเตรียมที่จะเอาไปต้มเลยนะคะ แล้วเราก็พอนำส่วนที่ปั่นเนี่ยมาใส่หม้อแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆ ยกเว้นตัวที่เป็นงานะ งานี่คือคั่วแล้วนะ งานี่คือใส่ตอนจบเลย โอเค อันนี้คือซอสพริกนะคะ ซอสพริกเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นรสชาติที่คนคุ้นเคยก็จะเป็นศรีราชาเนาะ ก็จะเป็นเผ็ดกลาง ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็คือเท่ากับ ขวด ขวดเล็กหรือขวดกลางฮึ น่าจะขวดเล็กมั้ง ขวด ขวดเล็กอะ สองร้อยห้าสิบ กรัมเนาะ แล้วก็ใส่ซอส มะเขือเทศ ใส่ซอสหอยนางรม เห็นน้ำสีออกเหลืองหน่อยๆที่ไม่ใส่ลงไปตอนท้ายใช่ไหมคะ อันนั้นคือน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูแบบหมักมันจะเป็นสีออกเหลืองๆนะคะ แต่ว่าน้ำส้มสายชูที่เราเห็นกันทั่วไปที่เป็นสีใสๆ อันนั้นเป็นแบบกลั่นเนาะ โอเคนะ อันที่เราเอามาทำซูชิจะเป็นน้ำส้มสายชูแบบหมักนะคะ ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดรวมกันจนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน ก็ขึ้นตั้งไฟ พอตั้งไฟตอกคนไปเรื่อยๆ พอมันเดือดก็คือจบยกลงนะคะ แล้วนำมาใส่งา ซึ่งงาเนี่ยคั่วเอาไว้แล้วนะจ๊ะ ก็ใส่งาคั่วคนให้เข้ากัน โรยผักชีจะเสิร์ฟได้เลยเนาะ ก็ จริงๆน่ะ ในสูตรมันมีน้ำมันงาด้วย แต่เผอิญว่าน้ำมันงาเมหมด ก็เลยไม่ได้ใส่ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าใส่น้ำมันงาด้วยหอมน้ำมันงาเนี่ยใช่เลย โอเค ก็เสร็จแล้ว ไปลองทำทานกันดูนะคะ แล้วยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย